เลยนอกจากนั้นเขาก็ให้เปิดมา
ครับ
ก็น้ำยางมันก็ออก
นั่นก็ไหล
อ๋อก็คือหกสิบวันวันที่หกสิบปุ๊บก็ลองเปิดดูก็น้ำยางก็ไหลเลย
อ๋อ
อืมอืม
ใช่ใช่
ครับ
อืม
อืม
ตอนแรกเขาเขาแบบว่ามัน เราก็กรีดแบบธรรมดาธรรมดามันไม่มันไม่ออกใช่ไหม
ครับ
เลย
อืม
เขาก็เขาว่าปิดนาเถอะ
อืม
เดี๋ยวผมลงก่อน
อ่า
อ่า
อืม
ปิดหน้าคือหมายถึงพักไว้ก่อน
คือว่าพักก่อนพัก
พักไว้
พักก่อนแล้วก็ให้บำรุงเข้าไป
การกรีด อ่า
ให้ ซี โอ เอส ด้วยออมเงินด้วยแล้วก็ให้ปุ๋ยออมเพชรด้วย
ใช่
แล้วก็หกสิบวันหลังนั้นมาค่อย
คอยเปิด
มากรีดดู
อ่า
กรีดปุ๊บออกมาน้ำยางไหลเลย
น้ำยางไหลเลย
ไหลเลย
โอเคครับ
แล้วปริมาณน้ำยางเยอะไหมคะพี่ตอนกรีดออกมาครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกก็ มันประมาณร้อยกว่าโลแหละร้อยประมาณร้อย สี่สิบร้อยห้าสิบประมาณนี้
อืม
ร้อยสี่สิบร้อยสิบโลในบริเวณเนี้ย
ในในในบริเวณหนึ่งพันต้นใช่ไหมคะพันกว่า
ใช่ใช่
พันสองร้อยต้นเนี่ย
ต้นนี้
ตั้งแต่ต้น
ครับอืม
อ๋อ
แล้วก่อนหน้านี้ที่ไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์เรามาได้กี่กิโลครับ
อยู่ประมาณร้อยสามสิบร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบโล
ครับ
แล้วหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์เรามาได้กี่โลครับ
มันเพิ่มมาประมาณสามสิบกิโลสี่สิบกิโล
สามสิบกิโลก็เป็นประมาณร้อยหกสิบ
อืม
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อย ร้อย
ร้อยเจ็ดสิบโล
ประมาณเนี้ยอ่า
อ่าเพิ่มขึ้นมาแล้ว
เพิ่มมาจากไม่มีแล้ว
นะครับ แล้วแล้วดูแล้วแนวโน้มมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆไหม
เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆเรายังไม่รู้ว่ามันจะไปสิ้นสุดที่ไหนถูกไหมครับตอนนี้เ
ไม่รู้แล้ว
ตอน
อืม
พราะตอนนี้เราจะบำรุงไปเรื่อยๆก่อน
ครับ
ใช่แล้วแล้วตอนนี้บำรุงมาถึงณทุกวันนี้กี่กี่เดือนแล้วคะ
ถูกไหมครับ อืม
เจ็ดเดือนกว่าเจ็ด
เจ็ดเดือนมา
เจ็ดเดือนกว่า
แปดเดือน
เจ็ดเดือนกว่า
จิกา
ครับ
อ๋อ
อืมล่าสุดตอนนี้ตกอยู่ที่กี่โลครับล่าสุดตอนนี้
ตอนนี้มันตกเรือ ถ้าตัดทุกวันทุกวันใช่ไหม
ครับ
ก็เรือประมาณร้อยห้าสิบโล
กี่ทุกวัน ร้อยห้าสิบโล
อืม
ถ้าเราพักนาประมาณสักสองวันสามวัน
อืม
ครับ
มันกระโดดถึงสองร้อย
อ๋อสองร้อยเลย
อ๋อ
อืม
อ๋อถ้าวันไหนเราเราเราพักเราพักปุ๊บอีกวันลุกขึ้นมากรีดปุ๊บกลายเป็นสองร้อยเลย
อืม
โดดเลย
double เลยกระโดด
อ่า
แต่แต่ว่าถ้าเราตัดทุกวันลูกพี่เขาให้ตัดทุกวันทุกวันมันก็
เลย
ลดลงมาเหลือร้อยสี่สิบร้อยสามสิบประมาณนี้
อ่า
อ๋อโอเคครับ
อืม
ซึ่งได้เยอะกว่าเดิมเยอะมากเลย
ได้เดิม
ครับ
ถ้าเทียบปริมาณแล้วก็ได้เกินขึ้นมาเกือบเท่าตัว
ครับ
จะ
เลยนะคะ
เป็นเท่าตัวเลยถูกไหมครับ
ก็ตัว
อ๋อ
ใช่ใช่
อืมครับ
เพราะว่าอันนั้นกรีดกรีดไร่ร้อยร้อยกว่าโลร้อยสามสิบโลใช่ไหมพอใช้แล้วนี่กรีดขนาดกรีดทุกวัน
ครับ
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 ก็ยังยังได้เท่าเดิม
ยังได้เท่าเดิม
ได้เท่าเดิมอ่า
แล้วถ้าหยุดกรีดก็คือ
ครับ
จะ
เพิ่มขึ้น
double ด้วย
double
มันแบบ
ครับ double ขึ้นมาด้วย
เลย
อ๋อกันไหมคะ
เดี๋ยวเราลองกรีดดูไหมครับที่บอกว่าต้นที่มีปัญหาหน้ายางตายนึ่ง
อ๋อ
อ่า
อืม
แล้วกรีดแล้วน้ำยางไหลยังไง
มันก็ตายหนึ่งทุกทุก
ทุก
ทุกต้น
ต้น
ตาย
ต้นเลย
อยู่แล้วเอ่อ
ทุกต้นเลยใช่ไหมคะ
ก่อนเนี่ย
กรีดต้นไหนก็เหมือนกันหมดเลย
คือที่นี่มันมันพร้อมที่จะโค่นแล้วอะ
ครับ
มันพร้อมที่จะโค่น
ครับ
อ่า
หมดเลยใช่ไหมคะ
อ๋อโอเคครับ
อ๋อแสดง
อีกสอง
นะ
ว่า
ปีก็ขาย
ตอนที่มาซื้อตอนที่มาเห็นนี่คือ
อ่า
ไม่ใช่สภาพนี้
ไม่ใช่สภาพ
ไม่ใช่แบบนี้
อย่างที่เราเห็นนี้
นี้ใช่ไหมคะ
คือเราซื้อมาตั้งนานแล้วเรากรีดตอนนั้นเรากรีด ที่ก่อนก่อนที่จะตายนึ่งเนี่ยมันมันเราทำมามั่งแล้ว
เย
อืม
แต่ก็ว่าทำไปแบบไม่ได้รักษาไม่ไม่ใช้ปุ๋ยอะไรเลย
อ๋อ
อืม
ตามธรรมชาติ
อืม
ก็เลยมันก็ตายจนเรื่อยจนไม่มีแล้ว
ครับเรามาคุยประเด็นตรงนี้ด้วยเลยเพราะว่า
แล้ว อ่า
เดิมทีเนี่ย หน้ายางไม่มีเอ่อเปลือกยางไม่มีเปลือกเลยไม่มีเนื้อเลยถูกไหมครับ
มันมันมีมันมีเนื้ออยู่แต่น้ำยางมันไม่มีมัน
อืม
ไม่มีแล้ว
มัน
อืม
ก็หน้ามันแตกด้วย
อืม
ใช่
อืม
แต่หลังจากใช้นิวเคลียร์ซีเวสกับออมเงินแล้วออมเพชรแล้วเนี่ย เปลือกยางมันสร้างเชื่อมมันกลับมาสร้างให้เนื้อมันเต็มขึ้นไหมครับ มันค่อยๆสร้าง
ให้เนื้อมันเต็มแล้วก็ไอ้เนื้อข้างในใช่ไหม
ครับ
ไอ้ข้างนอกมันจะตายอยู่แล้ว
ครับ
อืม
แต่ข้างในมันก็ออกมาหรือว่าข้างนอกมันก็แตก
อ่า
ข้างในสร้างมาใหม่
อ่าก็คือข้างในสร้างมา
ข้างในสร้างใหม่
สร้างดันออกของกัน
ดันของเก่าออกไป
อืม
ไปมัน
ออกครับ
อ่าดันของเก่าออกมา
ก็หลุดออกไปตามธรรมชาติ
ลดออกไปเลย
นู่นนู่น
อ่าออกตาม
ฮะเปลือก
นู่นเหมือนเหมือนตอนนู้น
ธรรมชาติอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันของจริงเลย
อ่าอ่า
นะครับว่ามันเป็นยังไง
And here we go again, with all the things we said and not a minute spent to think that we'd regret, so we just take it back. These words and hold our breath, forget the things we swore we'd make.
ตอนนี้เรากำลังดูนะคะว่าน้ำยางไหลออกมาเยอะมากค่ะ นี่ขนาดกรีดตอนกลางวันนะคะ ปกติยางเขาจะไม่กรีดกลางวันเพราะว่าน้ำยางมันจะไหลไม่ดีค่ะ จากต้นที่ตายแล้วใช่ไหมคะคือ
ครับเตรียมเตรียมโค่นแล้วฮะ
เตรียมโค่น
ครับ
โค่นแล้วส่วนใหญ่เขาเอาไปทำอะไรคะยางพาราทำฟืนทำไม้เฟอร์นิเจอร์อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไปทำมาทำเฟอร์ทำเฟอร์เฟอร์นิเจอร์ครับ
ไม่รู้เขาทำอะไรนะเขา เขาไป
ทำเฟอร์นิเจอร์
แล้วก็เวลากรีดมาเนี่ยเนื้อมันจะบาง
อ่า
นะมันจะบาง
อืม
ครับมันบางเนี่ยก็คือแสดงว่ามันไม่ต้องกินเนื้อไม้เยอะเมื่อไม่กินเนื้อไม้เยอะความความเสียหายเนื้อไม้มันน้อยมันก็
มันเป็น ใช่ไม่มีแผล
มันก็ไม่มีแผลมันก็จะสร้างเนื้อใหม่ขึ้นมาได้เร็ว
อืม จะได้เร็ว
ครับ
อืมก็แสดงว่าต้นนี้สมบูรณ์
ครับ
นะก็กลับมาสมบูรณ์ดีขึ้นแล้ว
สมบูรณ์ดีขึ้นเพราะ
อืม
ครับ
ว่าที่ที่กรีดมายาง
อ่าบาง
บางมากค่ะบาง
บางมากเห็นไหม
ประมาณมิลครึ่ง
มิลเออนั่นแหละประมาณนี้
ประมาณนี้แหละ
อ่าค่ะ
ประมาณ
ประมาณนี้
ประมาณมิลถึงมิลครึ่งได้
มิลหนึ่ง นะ จากที่หน้ายางไตนึ่งนะฮะหน้ายางไตนึ่งนี่ให้กรีดลงไปเป็นเป็นเซนบางทีน้ำยางก็ไม่ไหล
ค่ะ น้ำยางก็ไม่ไหล
ก็ไม่
ถูกครับ
ใช่ไหมคะ
ไหลแล้วอ่าฮะ
ถูกครับ
แล้วไอ้ต้นเนี่ยค่ะเห็นมันเป็นขั้นๆนี่คือเราอะไรนะ
ต่อตามา
ต่อตามมา
ต่อตาขึ้นมาใช่ไหมคะ
ครับ
ครับครับ
เพราะว่าทั้งสวนเป็นเหมือนกันหมดเลย
ครับ
ครับ
ฮะยางจะเพาะโดยการต่อตาติดตามา
นี่นี่ยังยังพันครับ
ยางพัน
ครับ
แล้วเราเห็นมีลูกยางเขาไม่นิยมเพาะพันธุ์จากลูกยางเหรอคะ
ช้า
ครับไม่นิยม
ไม่นิยม
อืมส่วนใหญ่เอ่อการขยายพันธุ์ของต้นยางเขาจะทำแบบไหนกันคะ
ครับ ติดตาอย่างเดียว
เนี่ยตีตาอย่างเดียวครับตี
ติดตาอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะต้นพื้นเนี่ยต้นที่พื้นเนี่ยจะเป็นต้นพันธุ์บ้านเราพื้นเมืองเพราะมันทน
ตาอย่างเดียว
อ๋อ
โรค
อ๋อค่ะ
ทนโล
นะแล้วก็ต้นพวกนี้ก็คือต้นนำเข้า
ทำเข้า
หามันก็จะเป็นสายพันธุ์ที่ให้น้ำยางเยอะ
อ๋อ ค่ะ
อืม
นะแต่การทนโรคสู้ต้นพื้นเมืองไม่ได้
อืม
อ๋อแล้ว
นะเพราะมันก็ต้องเอาต้นหลัก ต้นแม่เป็นต้นพื้นเมือง
อืมแล้วน้ำเอ่อต้นยางสายพันธุ์ที่เรานำเข้านี่จากเราส่วนใหญ่เราใช้จากประเทศอะไรอะคะ
ครับ ทางนี้ใช้ที่ไหนครับ
มัน
น่าจะเดิมส่วนใหญ่มาจากมาเลเซียเป็นหลัก
มันก็มา มาเลเซีย
อ๋อ
นะมามาจากมาเลเซียเป็นหลัก
มาเลเซีย
มาจากมาเลใช่ไหม
ครับ
ครับ
คะแต่ว่าต้องมีพันธุ์พื้นเมืองเราเป็นต้นตอจะดีกว่าทนโรคได้ดีกว่า
ครับทนโรคได้ดีกว่าครับ
ต้นโลกดีกว่า
อืม
And here we go again, with all the things we said and not a minute spent to think that we'd regret, so we just take it back. These words and hold our breath.